20 บาทใส่ไข่พร้อมอู้สุดยอดพี่น้อง ของถูกและดีมีอยู่จริง นี่20 บาทใส่ไข่พร้อมอันนี้บ่ได้
ให้ I love you คือเก่า ร้อนๆควนห่วยๆพี่น้องจ้ะเหยาะน้ำปลามะนาวน้ำปลาพริกลงไปโอ้ยสุดยอดพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ
20 บาทก็แซ่บได้พี่น้องจ๋าฮ้อนๆก็ห่วยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ทำใหม่ทำสด อร่อย20 บาทก็แซ่บได้พี่น้องจ๋าฮ้อนๆก็ห่วยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ทำใหม่ทำสด คลิปหน้าพ้อกันใหม่จากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบาย
กะเพราหมูสับไข่ดาวพี่น้อง
ติดตัวแล้วพี่น้องของแท้จ้ะ20 บาทใส่ไข่พร้อมอู้สุดยอดพี่น้อง ของถูกและดีมีอยู่จริง นี่20 บาทใส่ไข่พร้อมอันนี้บ่ได้ โยมหม่อมของพันใช้งานพี่น้องจ๋า กล่องละ20 บาท หอนๆข้นห่วยๆ
กะเพราหมูสับไข่ดาวพี่น้อง
20 บาทก็อิ่ม
ปลาพริกลงไป
แซ่บเข้ากันแห้งพี่น้องจ๋า มาจ้ะ มาแซ่บนำกัน <coughs> มาแซ่บนำกัน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มากินข้าวเป็นหมู่พ้องพันในพี่น้องเด้อเริ่มทุกโปรไฟล์20 บาทใส่ไข่พร้อมอู้สุดยอดพี่น้อง ของถูกและดีมีอยู่จริง นี่20 บาทใส่ไข่พร้อมอันนี้บ่ได้
ให้ I love you คือเก่า ร้อนๆควนห่วยๆพี่น้องจ้ะเหยาะน้ำปลามะนาวน้ำปลาพริกลงไปโอ้ยสุดยอดพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ ให้ I love you คือเก่า ร้อนๆควนห่วยๆพี่น้องจ้ะเหยาะน้ำปลามะนาวน้ำปลาพริกลงไปโอ้ยสุดยอดพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ
20 บาทก็อิ่ม
เด้อนี่ แซ่บนำกันพี่น้อง
ฝากกินกันจ้า ฮ้อนๆ ควันห่วยๆ พี่น้องจ้า กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ้า อร่อยเยอะ
กะเพราหมูสับไข่ดาวพี่น้อง
แซ่บหม่องน้ำปลาพริกนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ้า อร่อยเยอะ เด็กตัวแล้วพี่น้องของแท้จ้ะ 20 บาท ใส่ไข่พร้อม สุดยอดอีหลี น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาจ้ะ
ปลาพริกลงไป อู้ย แซ่บเข้ากันแฮงพี่น้องจ้า มาจ้ะ มาแซ่บนำกัน มาแซ่บนำกัน
เด้อนี่
แซ่บนำกันพี่น้อง
ฝากกินกันจ้า ฮ้อนๆ ควันห่วยๆ พี่น้องจ้า กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ้า อร่อยเยอะ เด็กตัวแล้วพี่น้องของแท้จ้ะ อร่อย
เด้อนี่ แซ่บนำกันพี่น้อง
ฝากกินกันจ้า ฮ้อนๆ ควันห่วยๆ พี่น้องจ้า อร่อย เฮ็ดให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะ ขายให้พนักงาน แซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า อร่อยเหมือนเดิม
เมนูยอดฮิตพี่น้อง กะเพราไข่ดาว แซ่บคือเก่า อร่อยเหมือนเดิมพี่น้องจ้า มาจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ นะ มาเด้อ มา
อยู่หม่องพร้อมพันธุ์เฮ็ดงานพี่น้องจ้า กล่องละ 20 บาท ห่อนๆควนห่วยๆเห็นให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะขายให้พนักงานแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าอร่อยเหมือนเดิม ข้าวนุ่มจ้ะ ข้าวนุ่มดีพี่น้องจ๋ากล่องละ20 บาท ของแท้ โยมหม่อมคำให้ใช้งานพี่น้องจ๋า กล่องละ20 บาท ห่อนๆควนห่วยๆ อร่อย แซ่บหมองน้ำปลาพริกนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า
ปลาพริกลงไป
แซ่บเข้ากันแห้งพี่น้องจ๋า มาจ้ะ มาแซ่บนำกัน มาแซ่บนำกัน ข้าวนุ่มจ้ะ ข้าวนุ่มดีพี่น้องจ๋ากล่องละ20 บาท ของแท้
กะเพราหมูสับไข่ดาวพี่น้อง
20 บาทก็แซ่บได้พี่น้องจ๋าห่อนๆก็ห่วยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ทำใหม่ทำสด20 บาทก็แซ่บได้พี่น้องจ๋าห่อนๆก็ห่วยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ทำใหม่ทำสด แซ่บหมองน้ำปลาพริกนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยมากพี่น้องจ๋า เผ็ดได้ใจพี่น้อง จวดจาดแห้ง
ใส่น้ำกะเพราหมูสับไข่ดาวพี่น้อง
เห็นให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะขายให้พนักงานแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าอร่อยเหมือนเดิม
ปลาพริกลงไป
แซ่บเข้ากันแห้งพี่น้องจ๋า มาจ้ะ มาแซ่บนำกัน มาแซ่บนำกัน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มากินข้าวเป็นหมู่พ้องพันในพี่น้องเด้อเริ่มทุกโปรไฟล์
ให้ I love you คือเก่า ร้อนๆควนห่วยๆพี่น้องจ๋าเหยาะน้ำปลามะนาวน้ำปลาพริกลงไปโอ้ยสุดยอดพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ
ข้าวนุ่มจ้ะ ข้าวนุ่มดีพี่น้องจ๋ากล่องละ20 บาท ของแท้
มาจ้ะพี่น้อง อาหารมื้อเที่ยงมาแล้วจ้ากินข้าวนำกันพี่น้องจ้าง่ายๆอร่อยง่ายๆพี่น้องจ้า
แซ่บหม่องน้ำปลาพริกนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า 20 บาทใส่ไข่พร้อม สุดยอดอีหลี ไอ้ตัวแล้วพี่น้องของแท้จ้ะ
กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ้ะ อร่อยเยอะ กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ้ะ อร่อยเยอะ
เฮ็ดให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะ ขายให้พนักงานแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าอร่อยเหมือนเดิม 20 บาทก็แซ่บได้พี่น้องจ๋าฮ้อนๆก็ห่วยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ทำใหม่ทำสด เฮ็ดให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะ ขายให้พนักงานแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าอร่อยเหมือนเดิม แซ่บหม่องน้ำปลาพริกนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า
20 บาทใส่ไข่พร้อม สุดยอดอีหลี
ไอ้ตัวแล้วพี่น้องของแท้จ้ะ
กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ๋า อร่อยเยอะ กะเพราไข่ดาวพี่น้องจ๋า อร่อยเยอะ
เฮ็ดให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะ ขายให้พนักงานแซ่บคือเก่าพี่น้องจ๋าอร่อยเหมือนเดิม 20 บาทก็แซ่บได้พี่น้องจ๋าฮ้อนๆก็ห่วยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ทำใหม่ทำสด เฮ็ดให้พนักงานเนาะจ้ะเนาะ ขายให้พนักงานแซ่บคือเก่า